สวัสดีค่ะเปิดกระสอบขาจั๊มนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวมาดูพรีวิวล็อตใหม่กันเลยค่ะงานเป็นยังไงมาชมพร้อมกันสี่สิบห้ากิโลจะได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัว ลูกค้าบางท่านอาจจะเรียก jogger pants บางท่านเรียกขาจั๊มบางท่านเรียกกางเกงจ็อกกิ้ง บางท่านเรียกกางเกงจ้ำขาอ่ะก็คืองานเดียวกันเลยนะคะขาจั๊ม jogger pants หลักๆแล้วจะได้งานผู้ชายออกงานผู้ชายมากกว่านะคะ มากกว่างานผู้หญิงแต่สไตล์แบบนี้ก็คือใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะพี่ ผ้าโดยรวมเขาจะเป็นผ้า cotton นะคะ cotton นี่มีขาจั๊มสไตล์ cargo บ้างนะคะปนในกระสอบ แล้วก็มียีนปนบ้างในกระสอบ พี่ๆที่อยากได้แบบเป็นขาจั๊มยีนล้วนไม่มีนะคะไม่มี ส่วนใหญ่ก็คือจะปนกัน นี่มีทั้ง cotton แล้วก็ยีนเล็กน้อยนะคะกระเป๋าข้าง cargo สไตล์ผู้ชายนะคะทรงผู้ชาย ผู้หญิงก็ใส่พี่ตรงนี้ผู้หญิงก็ใส่ คือมีที่เป็นแบบว่าผู้หญิงจ๋าบ้างในกระสอบนะ
กระเป๋าเยอะเลย
ไซส์เขาส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ปกตินะ อืม
แก๊ปแก๊ปครับ
กระเป๋าข้าง โอ้ยีนสวยนะ American Eagle นะสวยเลยอ่ะ วิเธอ เธอ
มันโยกเลยนะมงกุฎ
อันนี้เหรอสไตล์เด็กแนวปะ โอเนวี่ โอเนวี่นะจ๊ะ นี่ เฮ้ยเหมือนอันนี้เขาก็ได้ยีนปนอยู่หลัง พี่ลำขอพัดลมมาฝั่งนี้เลยดิ
นู่นควรได้ไป
สาย street เขามีนะ ตูดใบโพอะไรต่างๆก็คือปนกันนะคะ ปนปนกันในกระสอบนะคะ อ๋อ สีสวยว่ะ ชอเชียง รีดกระสอบละสามร้อยบาทนะคะพี่ขารายการนี้ ตูดเป้าเต็มจ้า
โอ้โหเยี่ยม
บางตัวก็กระเป๋าคาโก้นะคะ เดสก์ต็อกนะ กระเป๋าเยอะทรงช่าง นี่ทางเท่เลยอะ ไฟเบอร์ จีน โอ้ ยีนพี่ ไซส์ก็ดีอยู่นะไม่ถึงกับติดเล็กนะ ใหญ่ๆก็มีออกนะ เนี่ย แนวผู้ชายนะ คือทรงอ่ะมันจะเป็นงานผู้ชายแต่คือผู้หญิงอ่ะเขาก็ชอบใส่นะคะทรงแบบเนี้ย
อเมริกัน ไบเกอร์
ทรงผู้หญิงจ๋าในกระสอบอ่ะ มันก็มีปนนะคะ ผ้าแห้งไว ร้อยกว่าตัวนะคะพี่อันนี้ ถ้ารีดมันก็จะดูสวยมากกว่านี้นะ
เรียบจะเรียบสวยแต่ที่มันยับ
อืม จะเห็นเห็นทรง เห็นสไตล์ของผ้าชัดมากกว่านี้
โอ
อาริโซนา ไซส์ใหญ่ๆก็มีออกนะ ชอเชีย ตูดเป้าไม่มีเสียนะ เต็มใช้ได้หมดกระเป๋าคาโก้
โอเนวี่
สไตล์ผู้ชายตัวใบโพ โอ้ นี่เป็นสไตล์ผู้หญิงเลยนะ โพลิสเตอร์ค่ะ สวยเลยกระเป๋าเฉียง นี่ดูดิตูดใบโพนะเน้นๆเต็มๆ นี่ลูกค้า
มันต้องรีบดูสวย
ใช่ใช่ นี่ดูดิ ขาจ้ำก็ใส่ได้ตลอดนะชิวๆ ทั่วไปลำลองได้หมดนะดูดิ โอ้ตัวนี้จอแดนค่ะ ใส่วิ่งก็ได้นะตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม แก๊ปนะคะ วอลคอมค่ะ
ว่าก่อน โอเนวี่
เยอะเหมือนกันเนาะ น่าจะเกินร้อยอะดูแล้ว American Eagle
โอเนวี่
Jack Jones Jack Jones โอ้ในไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ไซส์ผู้ชายแบบ Tommy Tommy Hilfiger โอเคไม่ใช่ไอหมี
ไอหมี
เหมือนเขาเขาม้วนผ้ามาเนาะ
โฮลิสเตอร์
โซโนมา ป้าย Atlantic ค่ะ สนใจสินค้ารายการไหนนะคะทักแชทสอบถามแอดมินหรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะพี่ขาอ่ะวันนี้เรา preview ขาจั๊มนะคะอยากจะชม preview สินค้ารายการไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะอยากให้เราเปิดรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยวันนี้ขอไปก่อนสวัสดีค่ะ